สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาชวนคุยกับตอนล่าสุดของ One Piece นั่นก็คือตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม นั่นเอง สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้อ่านก็สามารถตามอ่านได้อย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับทางเว็บมังงะ พลัส ได้เลย แปลเป็นไทยให้เรียบร้อยแล้วด้วย หลังจากที่อาจารย์โอดะเนี่ยเขาค่อยๆเกริ่นข้อมูลที่มันน่าสนใจออกมาทีละน้อยทีละน้อย ในที่สุดมันก็มาถึงจุดพีคจุดหนึ่งของภาควานโนคุนิแล้วนะครับซึ่งก็ขอบอกเลยว่ามันมีข้อมูลที่มันน่าสนใจหลายอย่างมาก หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับชม ห้า เรื่องที่มันน่าสนใจของตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม พร้อมกันดีกว่า เรื่องแรกนะครับ เผ่าพันธุ์ของคิง คือจากตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง เนี่ย มาโก้เขาก็แยบแยบมาแล้วนะครับ ว่าในสมัยเมื่อนานแบบนานแสนนานมาแล้วมันมีเผ่าพันธุ์อยู่เผ่าพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่บนกำแพงสีแดงนะครับซึ่งมันก็น่าจะหมายถึงเรดไลน์นั่นแหละครับ แล้วก็เผ่าพันธุ์นี้สามารถสร้างเปลวไฟขึ้นมาได้ นับว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสะดวกสบายมากเลยนะครับ คือแบบไม่ต้องพึ่งไฟแช็กกับไม้ขีดก็กินชาร้อนได้ วันไหนอยากจะเผาบ้านลุงข้างๆก็ทำได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาถึงตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย มาโก้ก็ยังยังใจเย็นอยู่นะครับ ยังนั่งนึกถึงคำพูดของหนวดขาวที่ว่าเฮ้ยมัน มันคุ้นๆอยู่นะ เหมือนจะเหมือนจะพ่อเคยบอกเอาไว้ว่าบนเรดไลน์มันเคยมีอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ ก่อนที่แมรี่จัวเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมา มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอพอสันนิษฐานได้ว่านะครับ มันอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ของคิงก็ได้ ซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องไปยังเรื่องที่สองด้วย เรื่องที่สองนะครับ ชนเผ่าลูนาเรียคือไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยสนใจเลยว่าทำไมซันจิถึงมีลูกเตะที่มันร้อนแรงขนาดสร้างไฟขึ้นมาได้ เหตุผลก็เพราะมันเป็น มันเป็นการ์ตูนไง อารมณ์แบบซันจิเป็นกุ๊กเงี้ย มันจะมีไฟออกมาก็ไม่แปลกใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มัน มันดูเหมือนจะมีเหตุผลเข้ามารองรับแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่โซโลกับซันจิกำลังต่อสู้กับคิงแล้วก็ควีนอยู่เนี่ย จู่ๆควีนก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยซันจิที่ขาแกมีไฟลุกพรึบขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าแกเป็นไซบอร์กเหมือนกับลูกของจัดคนอื่นๆใช่ไหม ซันจิก็ตอบเสียงดังเลยว่าเอ้ยไม่ใช่เฟ้ยมีฉันคนเดียวที่เป็นมนุษย์นะควีนก็สวนกลับมาทันควันเลยว่าแกจะบ้าเหรอแกไม่ใช่ชนเผ่าลูนาเรียสักหน่อยจู่ๆจะมีไฟติดขึ้นมาได้ยังไง จังหวะนี้เนี่ยเล่นเอาคิงหันขวับมามองเลยนะครับแล้วก็มีเสียงแบบเสียงชิงเบาๆด้วย โอเคเรามาสรุปกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับซันจิเป็นมนุษย์แต่ว่าสร้างไฟได้เผ่าลูนาเรียสร้างไฟได้คิงก็สร้างไฟได้ก็อาจจะหมายไฟว่าซันจิกับคิงเป็นชนเผ่าลูนาเรียหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้ได้ต้องรออาจารย์โอดะมาเฉลยอีกทีก็แล้วกัน โดยส่วนตัวคิดว่าซันจิมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ จบภาคโฮเค้กเนี่ยผมว่ามันเท่แล้วนะคือถ้าเกิดว่าเขามีเชื้อสายของชนเผ่าโบราณเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเนี่ยมันจะมันจะเท่เกินหน้าเกินตาไปหน่อยไหม เอาเป็นว่าตรงนี้ no comment ก็แล้วกันนะครับส่วนเรื่องของคิงเนี่ยถ้าดูจากปฏิกิริยาชิงแล้วมันมีความเป็นไปได้สองอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งคือคิงเป็นเป็นคนจากชนเผ่าลูนาเรียเลยแล้วก็สองชนเผ่าลูนาเรียอาจจะมีความหลังกับคิงนะครับมองอีกแง่หนึ่งก็คือพวกเขาอาจจะเป็นชนเผ่าที่กวาดล้างพวกของคิงไปจนหมดก็ได้ มาถึงเรื่องที่สามนะครับชาวจันทรา ชนเผ่าลูนาเรียเนี่ยอาจจะหมายถึงผู้คนที่เดินทางมาจากดวงจันทร์ก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้คำว่าลูน่าเนี่ยมันหมายถึงพระจันทร์นะ ผมได้ยินคำนี้แล้วก็นึกถึงอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเกม Dota ทู คือมันมีฮีโร่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลูน่านะครับแล้วก็สมญานามหรือว่า เอ เค เอ ของเธอก็คือ Moon Rider แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์แน่นอน แล้วก็อย่างที่สองคือได้ยินมาจากเกม Final Fantasy ในภาคที่สี่นะครับคือมันจะมีชนเผ่าหนึ่งที่เขาหมายมุ่งจะยึดครองโลกใบนี้นะครับพวกเขาก็คือชาวจันทราหรือว่าลูนาเรียนั่นเอง ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำว่าสกิโนมินนะครับหรือว่า Moon People ถ้าตรงนี้อ่านผิดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ One Piece เนี่ยอาจารย์โอดะเขาใช้ทับศัพท์คำว่าลูนาเรียไปเลย สรุปกันสั้นๆนะครับสืบเนื่องมาจากเรื่องที่หนึ่งแล้วก็เรื่องที่สองด้วยชนเผ่าโบราณหรือว่าลูนาเรียนั้นก็อาจจะเป็นผู้คนที่เดินทางมาจากดวงจันทร์นะครับพวกเขาสามารถสร้างไฟได้แล้วก็อาณาจักรที่พวกเขาเคยอยู่เนี่ยถูกเรียกว่าอาณาจักรของพระเจ้า ส่วนคิงนั้นจะมีความเกี่ยวข้องยังไงโดยความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าคิงก็คือผู้ที่เหลือรอดมาจากชนเผ่าลูนาเรียนั่นเอง เรื่องที่เรื่องที่สี่นะครับต้นกำเนิดของโซโล คือมันมีฉากคุยกันระหว่างนายใหญ่เฮียวโกโร่กับคาวามัตสึนะครับถึงไดเมียวแห่งแคว้นริงโกะผู้ที่มีชื่อว่าชิโมสกิอุชิมารุนะครับ ปู่เฮียวบอกเอาไว้ว่าหน้าตาของโซโลนั้นช่างเหมือนกับอุชิมารุสมัยหนุ่มๆราวกับพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยแม้กระทั่งลีลาดาบด้วยแล้วก็ตัวของอุชิมารุเนี่ยก็ยังเป็นทายาทของชิโมสกิริวมะนะครับยอดนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ ซ้ำที่มันแท้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือริวมะเป็นนักดาบที่มีตาข้างเดียวเหมือนกันด้วยซึ่งถ้าดูจากรูปที่เห็นเนี่ยก็บอกได้เลยว่านี่มันโอ้โหนี่มันโซโลชัดๆ ผมลองย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ยครั้งแรกที่เอ่ยชื่อของอุชิมารุขึ้นมาก็คือตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแต่ว่าตอนนั้นอาจารย์โอดะแกถมสีดำลงบนผมของอุชิมารุนะครับผมก็เลยไม่ได้สนใจมากนะแต่ว่าตอนล่าสุดนี่ดูแล้วพี่แกเนี่ยน่าจะเป็นนักดาบหัวเขียวเหมือนกับโซโลแน่นอนน่ะ ส่วนทางด้านของริวมาตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันนะครับพอรู้ว่าเป็นนักดาบตาเดียวก็เลยย้อนกลับไปดูเฮ้ยจริงเออว่ะตาข้างซ้ายเป็นอูโบเลยนะครับแต่ว่าอาจารย์แกก็ช่างปิดบังนะครับเอาผ้าพันแผลไปปิดตาข้างซ้ายพอดี มาเห็นชัดเจนเอาก็ตอนล่าสุดนี่แหละครับ สรุปแล้วนะครับโซโลก็น่าจะเป็นลูกหลานของตระกูลชิโมซึกิแหละเอาไว้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของโซโลอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ เข้าสู่เรื่องที่ห้านะครับซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วถือว่านี่เป็นจุดว้าวที่สุดของผมเลยก็แล้วกัน เรื่องราวของโมโมโนสึเกะในเรื่องของมังกรตัวใหญ่นะครับ ย้อนกลับไปในตอนที่ตอนที่สามร้อยสิบโน่นเลยสมัยที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่นะครับตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสนุกมาก จุดสำคัญของตอนนี้ก็คือไอตัวหน้าปกของตอนที่มันมีมังกรตัวสีชมพูลอยอ้าปากอยู่ด้านบนนั่นเอง ตอนที่สามร้อยสิบเนี่ยตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีสองพันสี่นะครับนั่นก็คือเมื่อกว่าสิบเจ็ดปีที่แล้วเลยมันเป็นอันชัดเจนแล้วนะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยแกวางพล็อตเรื่องเอาไว้ตั้งแต่ตอนนู้นเลยไม่ว่าจะเป็นตราของตระกูลโคซุกิที่ชุดของลูฟี่นะครับไหนจะตัวของมังกรโมโมะอีก ผมเชื่อแล้วนะครับว่าอาจารย์แกอยากจะวาดภาควาโนะคุนิจริงๆ แล้วก็เรื่องราวที่ผมอยากจะนำมาเล่าสั้นๆก็มีเท่านี้ครับเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันใหม่ก็แล้วกัน ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ